ชาวอิสลามความอบอุ่นถ้าผืนไหนในที่โรงแรมหรูหรือว่าอะไรก็ไม่อบอุ่นเท่ากับน้ำใจอิสลาม
เพียงพอแล้ว ประโยคนี้เพียงพอ ขอฟังมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเดี๋ยวกลับมาอีกก็ได้
ทุกคนอาจจะแปลกใจว่าทำไม ผมถึงไม่เข้ารับอิสลามสักทีทั้งที่อิสลามเป็นสิ่งที่ดีทั้งที่ มันอยู่ตรงข้างหน้าแล้วนะครับ แต่ผมก็มีเหตุผลของผม
ขอรับ
ถ้ามีโอกาส ขอให้ พระคนที่สร้างโลกนี้ขึ้นมาแนะนำทางให้ผมแล้ววันหนึ่ง คงจะได้เป็นพี่น้องกับทุกท่าน
ของคนอื่นบ้างของพี่น้องคนอื่น ถามในโจทย์เดียวกันนะครับ
ความประทับใจนะครับ มันคือความอบอุ่น
เอาจริงนะครับไม่ต้องรักษาน้ำใจ
ครับจริงครับมันคือความอบอุ่นผมเคยไปหลายที่นะครับมัสยิดหลายๆที่ผมไปกับพี่สาวผม เขาพาผมไปทุกที่ ผมเห็นความอบอุ่นทุกคนเนี่ยต้อนรับผมหมด คือ มันคือประทับใจนะคือแบบว่า มาเข้าค่ายก็สนุกกิจกรรมที่เราไม่เคยเล่นเลย อย่างเช่นการออกกำลังกายการเล่นเกมการอย่างนี้
เดี๋ยวนะครับทั้งคู่เดี๋ยวจะเพิ่งเปลี่ยนใจนะทั้งคู่ เอายังไงดี อาจารย์ศอดิกีนครับเชิญนะครับ ขนลุกเลย
อัลลอฮ์อัลลา
เอาช่วยด้านนี้นิดนึงครับช่วยพี่น้องจะได้เห็นด้วยจะได้เป็นแบบพยาน
อิลาฮะ
อิลา
อิลลัลลอฮ์
อิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดุ
วะอัชฮะดุ
อัน มุฮัม
อันมุฮัมมัด
มัดรอซูลุลลอฮ์
รอซูลุลลอฮ์
อัชฮะดุ
อัชฮะดุ
อัลลา
อัลลา
อิลา
อิลา
ฮะอิลลัลลอฮ์
ฮะอิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดุ
วะอัชฮะดุ
อันนะมุฮัมมัดัน
อันนะมุฮัมมัดัน
รอซูลุลลอฮ์
รอซูลุลลอฮ์
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
พระเจ้าทั้งหลาย
พระเจ้าทั้งหลาย
และอัลลอฮ์เท่านั้น
และอัลลอฮ์ผู้เดียวเท่านั้น
และข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
และข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
มูฮัมหมัด
มุฮัมมัด
เป็นรอซูลของอัลเลาะห์
เป็นรอซูลของอัลลอฮ์
แค่นี้
อันนี้ซ้อมหรือของจริงแล้วครับ
ยังซ้อม คือ ตั้งใจกล่าวคำนี้ โดยการยอมรับว่ามีพระเจ้าองค์ใด นอกจากอัลเลาะห์ อันนี้เรื่องของตัวเราเองไม่เกี่ยวกับพี่สาวไม่เกี่ยวกับใคร
ครับ
หัวใจของเราเท่านั้นที่จะผูกพันต่อเราเท่าที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตของเรา เป็นยังไงไม่ต้องพูดถึง ตั้งแต่ เกิดมาจนทั้งถึงนาทีนี้เป็นศูนย์หมด ต่อไปก็คือผ้าขาวที่บริสุทธิ์ที่ใสสะอาด และหลังจากนั้นก็จะเป็นการบันทึกของมาลาอิกะฮ์ที่จะบันทึกอะไรคือความดีก็ถูกบันทึกอะไรที่เป็นความผิดก็ถูกบันทึกแล้วก็ไปตัดสินกันวันในการตัดสินเกิดขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นต่ออับดุลฮากีม
ครับใช่ครับ
นะอับดุลฮากีม
ใช่ครับ
ก็ต้อง เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่จากคนที่ไม่ใช่มุสลิม มาเป็นคนที่เป็นมุสลิม นะ
ครับ
เอากันนาทีนี้เลย
ได้ครับ
นะ เสร็จแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวกลับไปก็ไปอาบน้ำตามที่เขาสอนที่อามัดเป็นแบบให้
ครับผม
นะ เอาแบบนั้นแหละ
ครับ
จะปรึกษาพี่สาวดูทีก็ได้
ถ้าไม่ชัวร์ยังไงเดี๋ยวถามเพิ่มเติมได้ครับ
นะ ถ้างั้นให้พวกเราช่วยเป็นพยานนะครับกับอับดุลฮากีมนะ
ครับ
เอาลองซ้อมทิ้งก่อน ลองว่าเนี่ย อัชฮะดู
อัชฮะดู
อัลลา
อัลลา
ฮะอิลลัลลอฮ์
ฮะอิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดู
วะอัชฮะดู
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์
มุฮัมมัด
รอซูลุลลอฮ์
รอซูลุลลอฮ์
พอได้ไหม
ต้องมีคนกล่าวนำครับ
เหรอ
หรือไม่ก็ ต้องจด
ต้องจด
อย่างครั้งที่แล้วอาจารย์ก็กล่าวนำ
ก็มีคนกล่าวน
อาจารย์จำได้
ำครับ
เอาตั้งใจเลยนะ
ครับผม
นาทีนี้คือเป็นมุสลิมนาทีนี้เลย
ครับ
อัชฮะดู
อัชฮะดู
อัลลา
อัลลา
ฮะอิลลัลลอฮ์
ฮะอิลลัลลอฮ์
อิลา
อัชฮะดู
อัชฮะดู
อัลลา
อัลลา
อิลา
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 ฮะอิลลัลลอฮ์
ฮะอิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดู
วะอัชฮะดู
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดัน
รอซูลุลลอฮ์
รอซูลุลลอฮ์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอปฏิญาณว่า
ขอปฏิญาณว่า
ไม่มี
ไม่มี
พระเจ้า
พระเจ้าองค์ใด
นอก
นอกจากอัลลอฮ์
และ
และ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอปฏิญาณว่า
ขอปฏิญาณว่า
นบีมุฮัมมัด
นบีมุฮัมมัด
เป็นรอซูลของอัลลอฮ์
เป็นรอซูลของอัลลอฮ์
ขอให้อับดุลฮากีมนะ
ยินดีด้วยครับ
ขอเชิญพี่น้องมาแสดงความยินดีกับพี่น้องของเราด้วยครับ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดของวันนี้นะครับ ดีที่สุดของวันนี้ดีที่สุดของค่ายนี้ ขอฝากให้เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่อยู่ณค่ายนี้นะครับ ที่จะให้กำลังใจให้คำแนะนำแก่พี่น้องใหม่ของเรานะครับ บังอับดุลฮากีมนะครับชื่อใหม่ของท่านนะครับ โอเคครับ หนึ่งคนนะครับผ่านไปแล้ว พี่น้องคนอื่นๆที่อยากจะร่วมแชร์ประสบการณ์ว่ายังคงอยู่ในโจทย์เดิมนะครับ ได้อะไรบ้างรู้สึกยังไงเกี่ยวกับค่ายนี้บ้าง
ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีกับบังเขาก่อนผมอยู่ในฐานะที่เป็นมุฮัลลัฟเหมือนกันผมอาจจะเข้าก่อนบังเขาแต่ว่าได้มีโอกาสเพิ่งรู้จักบังเขาเมื่อวานนี้วันแรกนะครับแล้วก็ได้คุยกับเขามีความรู้สึกตั้งแต่วันแรกที่นั่งคุยกันเป็นวงเมื่อเช้าวันแรกครับคือบังพูดมาอย่างหนึ่งว่าเขาสนใจในอิสลามอยู่แล้ว แต่ตัวเขายังไม่พร้อมที่จะเปิดรับ ผมปึ๊บเลยตรงกันมากคือโดนกันเลย ผมก็เลยเข้าไปคุยกับบังเรื่องนี้กันเลยเข้าไปคุยกับบังว่าเหมือนที่ พี่น้องหลายคนพูดกันก็คือบอกว่าในเมื่อเราพร้อมแล้วเนี่ยถามว่าทำไมเราไม่รับเลย เราไม่รู้ว่าเราก้าวออกจากตรงนี้ไปตอนนี้ เราจะตายหรือเปล่า ก็ตรงนี้ดีใจมากที่ฟังเขาเรียบร้อยแล้วนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ นะครับผมก็ตรงนี้ในค่ายตรงนี้นะครับถามว่าได้อะไรบ้างความที่ผมคาดหวังอันดับแรกก็คืออยากได้เพื่อนพี่น้องที่เป็นอิสลามจริงๆนะครับผมก็คือในทางด้านการปฏิบัติด้านการศรัทธาจริง ก็ได้อย่างหวังครับได้อย่างหวังก็คือความอบอุ่นทุกคน ได้คุยกับทุกคนได้คุยกับพี่น้องหลายคนนะครับผมก็รู้สึกว่าอบอุ่นมากมากๆโดยเฉพาะขอบคุณสตาฟมากๆนะครับผมขอบคุณสตาฟทุกคนว่า คือมีอะไรเรามีอะไรที่เราข้องใจอยู่หรือที่เรารู้มาอาจจะถูกบ้างผิดบ้างทุกวันนี้ที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ยมันบอกได้เลยว่าไม่เต็มร้อยอยู่แล้วถูกไหมครับก็คือได้ถามได้คุย ก็ทำให้เราได้รู้อะไรเยอะขึ้นแล้วก็จะนำไปปฏิบัติต่อไปแล้วก็ อยากจะ เห็นมุฮัลลัฟขึ้นมาใหม่ๆนี้เยอะขึ้นเยอะขึ้นผมก็พยายามจะไปบอกพยายามจะไปคุยกับเขาเรื่อยๆครับผม
อยากจะเห็นค่ายครั้งต่อไปเป็นไปในทิศทางไหนบ้างอยากให้เพิ่มเติมส่วนไหนอะไร
ก็ผมอยากให้รักษาอย่างหนึ่งคือความอบอุ่น นะครับผมความอบอุ่นแล้วก็ในฐานะที่เป็นมุฮัลลัฟก็คืออย่างที่เขาบอกกันก็คือบางสิ่งบางอย่างที่สตาฟหรืออาจารย์พูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ คำอาหรับบางคำครับคำเฉพาะบางคำเนี่ยคือคนที่เข้ามาบางทีอาจจะไม่เข้าใจเลยด้วยซ้ำมีอย่างแค่คำว่าเนี่ยก็ไม่เข้าใจแล้วว่าคืออะไรถูกไหมครับก็คืออยากจะเสริมนิดนึงก็คือถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นมุฮัลลัฟจริงเนี่ยพูดอาหรับด้วยพูดไทยด้วยให้เขาเข้าใจจะดีมากเลย
ครับ ครับ
ครับ
เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะได้ปรับปรุงในส่วนนี้เพราะว่า
ครับ
ได้รับ feedback มาเยอะเหมือนกันว่าบางทีเราทับศัพท์ไปเยอะเข้าใจว่าทุกคนรู้เท่ากับเราเนี่ยบางทีไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ พิชิตศักดิ์
ครับ ความรู้สึกดีๆที่ ความรู้สึกที่ผมที่ได้รับในการมาเข้าค่ายครั้งนี้ มีแต่ พี่เพื่อน ชาวมุสลิมอิสลามให้แต่ความรู้สึกยินดีความจริงใจ
ได้
การปรึกษาการพูดการจา ที่ผมได้รับ
ไม่ได้คุยได้
ผมว่าสังคมมุสลิม นี้เป็น สังคมที่แบบ กันเองครับ แล้วก็มีความ เข้าใจเอาใจอย่างเงี้ยครับ และความเอาใจใส่ครับต่อ หรือเป็นต่างศาสนาอย่างเงี้ย เขาก็ เอาใจเขาก็แบบ พูดคุยได้ทุกเรื่องครับ
ครับ ไอ้ส่วนที่คิดว่าจะมารับจากที่นี่เนี่ยในส่วนได้รับไหม
ก็ได้รับครับก็ ผม ตั้งใจว่าจะมาเรียนรู้ไว้ก่อนครับผมตั้งใจว่าจะมาเรียนรู้ไว้ก่อนเพราะ สังคมที่ผมอยู่ก็มีมุสลิมอิสลามครับ ผมก็จะได้ แบบอยู่ในสังคม เขาแล้วก็ ทำตามทำอะไรได้จากที่เขาทำอย่างเงี้ยครับ
ในกลุ่มนี้ใครจะเพิ่มเติมประเด็นไหนบ้างครับ มีบางอยากจะพูดอะไรไหม
ดีใจมากครับ ที่ได้เป็น พี่น้องกับทุกคนที่นี่ ไม่ได้เป็นคนอื่น
โอเคครับงั้นเดี๋ยวขอเชิญกลับที่ได้ไหมครับเดี๋ยวขอเชิญกลุ่มที่สองต่อครับ กลุ่มที่สอง ที่เข้ารับอิสลามมากกว่า1 ปีครับ ส่งตัวแทนมาเลยครับหรือจะมาทั้งกลุ่มหรือยังไงดี ขอเชิญนะครับ มีใครอีก สมาชิกมีกี่คนครับกลุ่มนี้
เอามาขอท่านนิดหนึ่งพอดีมันเป็น บทบัญญัติด้วยและเป็นธรรมเนียมที่เราปฏิบัติมาใครที่เข้ารับอิสลาม เราก็มีน้ำใจ ที่จะมอบให้ จริงๆเขามีสิทธิ์ได้รับซะกาตแต่วันนี้ผมไม่แน่ใจมีพี่น้องฝากมา เป็นซะกาตไหม เป็นซะกาตด้วยในส่วนของผมที่ผมให้ในฐานะเป็นฮะดียะห์ให้เป็นของขวัญให้นะครับก็มอบให้กับอัลฮะกีมเป็นสิทธิของคนที่สนใจ จะมีสิทธิ์ได้รับซะกาต ส่วนหนึ่งก็เป็นซะกาตส่วนหนึ่งเป็นฮะดียะห์
สกาดในที่นี้คืออะไรครับ
คือทานที่ถูกบังคับให้ต้องจ่ายกับคนที่มีเงิน ซื้อทองได้6 บาท จะต้องในรอบปี แต่นี้เป็นกรณีที่ มีข่าวดีที่อายุที่เข้ารับอิสลามก็เลยได้สิทธิอันนี้ไปนะก็มอบให้
ประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องหลายท่านนะครับที่มีเงินส่วนของที่จะต้องจ่ายประกาศเนี่ยสามารถให้มอบให้บางอับดุลฮากีมได้นะครับ โอเคต่อไปกลุ่มที่สองส่งตัวแทนมาสองท่านใช่ไหมครับ เอากลุ่มแรกก่อนแล้วกัน
ที่คาดหวังไว้ได้ตรงเป้า ที่คาดหวังไว้นี่สามเรื่องที่คาดหวังไว้ว่าอยากจะได้หรือเปล่า อันดับแรกก็คือ เราต้องการมาเพื่อขัดเกลาตัวเอง เพื่อเพิ่มพูนความศาสนาของเรา ตรงส่วนนี้ก็ได้เต็มๆ ทำนี้นะครับ ส่วนที่สองก็ มาเรียนรู้เพิ่มเติมเรื่องการละหมาด ก็อันนี้แล้วนะ
ได้ไหม
กับเวลาที่อัลเลาะห์ให้ อันเรื่องที่สามก็ ความอบอุ่น ในความเป็นพี่น้อง ได้มาเติมเต็มความรู้สึกของชาวใต้เป็นครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่รับอิสลามมา กับคำว่าชาวใต้
ค่ายนี้ครั้งแรกเลยตั้งแต่เข้าอิสลามมานะครับ
ครั้งแรกครับ
อบอุ่นจริงไหม
อบอุ่นจริงครับมีความอบอุ่นแล้ว ให้ความรู้สึกว่าเรามีหัวใจอ่อนโยน โดยไม่รู้ตัว
พอจะยกตัวอย่างอะไรที่มันสะท้อนภาพของความอบอุ่นที่เราได้เราเจอกับตัวเองไหม
อบอุ่นในความรู้สึกก็อย่างนาซีฮะหลังละหมาดฟัจรู ทำให้ผมขนลุกสู้หลายๆรอบนะอย่างน้อยก็3 รอบที่ขนลุกตอนฟังนาซีฮะ น้ำตาเล็ดตอนละหมาด ตาหยุดเมื่อเช้าก็รู้สึกแล้วรู้สึกว่าตัวเอง เปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะนะครับให้ความ จริงๆอ่อนโยน ยังบอกไม่ถูก นะบินะครับ สุโขขอบคุณ มากๆครับ
ในคำถามเดียวกัน
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ถาม ตอนแรกที่คาดหวัง ว่าเราคาดหวังมาประมาณเนี้ยแล้วได้รับมาแค่ไหนได้รับตามเป้าไหม
ที่ผมมาเข้าค่าย ในคราวนี้ ที่ผมคาดหมายว่าที่ผมปฏิบัติไปแล้ว ที่ผมอ่านไปแล้ว ความหมายคืออะไร ก็คาดหวังคืออยากรู้ความหมายคำที่เราอ่านว่า ที่เราอ่านไปแล้วเนี่ยความหมายเราจะรู้ตรงที่เรา อ่านภาษาอาหรับตรงกันไหมเราจะเข้าใจตรงนี้ครับแต่ที่ฟังอาจารย์เขาพูดที่ฟังแล้วก็พอเข้าใจครับทำให้เรารู้สึกเกรงกลัวเรามากขึ้นแล้วทำให้เราอยากละหมาดมากขึ้น จาก เราที่ คิดว่า จะทำแต่งานอย่างเดียวไม่สนใจทางศาสนาเลย มันจะทำให้เราจิตใจ ลืม ยิ่งเราคิดว่าลืมเท่าไหร่อัลเลาะห์ยิ่งไม่ลืมเท่านั้น ถ้าเราอยากจะกลับมาอัลเลาะห์ก็จะให้กลับมาครับผมที่ประทับใจที่อาจารย์ หลายๆท่านที่สอนแล้วก็พี่สตาฟคอยตักเตือน เรื่องการปฏิบัติที่บางทีก็มีผิดพลาดบ้างแต่พี่สตาฟก็คืออนุโลมให้เพราะว่าร่างกายเราไม่เหมือน คนอื่นเขาเพราะว่าเรามีปมด้อยที่หัวเข่าอาจจะก้มสุญูดไม่เต็มที่แต่พี่สตาฟก็คือว่าโอเคก็ได้พอได้เลยครับผมแค่
สิ่งที่ดีที่สุดของค่ายนี้คือตรงไหน
ก็คือ เกมคลายเครียด แล้วก็ การ อาหารอร่อยครับ
ครับ เป็นอีกมุมมองนึงนะครับเป็นอีกมุมมองหนึ่ง อยากจะเห็นมีการพัฒนาหรือว่ามีอยากจะให้มีการเสริมในจุดไหนบ้างสำหรับค่ายต่อไปที่จะเป็นข้อมูลในการพัฒนาในค่ายต่อไปครับ
อยากจะให้เสริมทางด้านเวลาครับที่ เมื่อคืนนี้ที่ว่าทางพี่สตาฟทางอาจารย์ให้จัดเป็น4 กลุ่ม แต่ว่าแต่ละกลุ่มเวลาเราน้อยแต่บางวรรคบางตอนที่เรากำลังอยากรู้เรื่องแล้วแต่ทาง
เครื่องเริ่มร้อนแล้ว
พอใกล้จะรู้เรื่องปุ๊บ ทางเครื่องขยายเสียงเขาประกาศว่าหมดเวลาแล้วต้องย้ายไปด่านอื่น
เป็นความผิดของเครื่องขยายเสียง
ครับผมก็เลยต้องย้ายด่านอื่นก็เลยไม่เข้าใจด่านนี้ก็ไปด่านอื่นไปเรื่อยครับ เวลาน้อยอยู่ครับ
โอเค เนื่องจากเวลาเรามีจำกัดจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยขอให้ค่ายนี้แค่เป็นการจุดประกาย แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเรามีเบอร์ติดต่อของพี่น้องแต่ละคนพี่สตาฟแต่ละคนขอไว้เรามีปัญหาสงสัยตรงไหนอยากให้เขาเพิ่มอะไรอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถถามหลังจากค่ายได้ไม่อยากให้ค่ายจบแล้วก็หยุด อยากให้มีการสานสัมพันธ์เรื่อยๆถามเรื่อยๆมีการศึกษาต่อเรื่อยๆนะครับ อยากให้เป็นอย่างนั้นอย่าลืมไปขอเบอร์ครับนะครับ
ครับผม
ของอามีนครับ เอ้ย อามีนอยากให้มีการเสริมเพิ่มตรงไหนบ้างไหมเพราะว่า คือในมุมมองของคนทำงานด้วยกันเราอาจจะรู้ว่าเราอาจจะคิดว่าครบทุกด้านแล้วแต่ว่าในส่วนของที่เป็นสมาชิกค่ายตรงนี้อยากให้มีการเพิ่มเติมตรงไหนบ้างครับ
มีรายละเอียดเรื่อง อีกอย่างคือการ การอาบน้ำยานาซะนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้อง
ยานาซะ
เจอยานาซะ การอาบน้ำการห่อผ้า
อ๋ออาบน้ำศพนะครับการทำศพ
การละหมาดแล้วก็ยื่นระยะเวลาเขายื่นระยะเวลาในการ
เน้นทางวิชาการให้คนมาก
วิชา
เดี๋ยวจะนำไปฝากนะครับ สมาชิกกลุ่มนี้มีใครบ้างครับในยกมือนะครับสมาชิกที่อยู่กลุ่มเมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่นะ กลับแล้ว กลับไปเตรียมตัวเรื่องผู้ครอง มีแค่นี้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาครับขอเชิญครับ
แสดงความยินดี ฟังเขาฟังดูแลดีเรื่อง
ครับต่อไปครับกลุ่มที่3ครับ กลุ่มที่3ขอตัวแทนนะครับ
มาเร็วมา หมดเลยมาหมดเลยหมดเลยสองคนเลยมา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมชื่ออาตา ก็มาที่เป็นครั้งแรกนะครับ ก็รู้สึกประทับใจนะครับได้เกินที่ผมคาดไว้ ถามว่าผมได้อะไรบ้างนะครับตอนแรกที่ผมมาเนี่ย ผมก็คิดว่าเรื่องละหมาดเรื่องอะไรผมก็คิดว่าผมก็ พอจะรู้ในระดับหนึ่งแล้วครับแต่อย่างน้อยที่ผมมาเนี่ยผมคิดว่า ผมอยากจะ เปรียบเทียบว่าสิ่งที่ผมได้เคยเรียนรู้มาเนี่ยในการละหมาดการอาบน้ำละหมาด ผมรู้มาอย่างถูกต้อง 100% หรือเปล่าตามแบบฉบับของท่านรอซูลนะครับ ก็คือเหมือนกับ การละหมาดเป็นหัวใจของอิสลามอยู่แล้วนะครับ เหมือนกับเป็นข้อสอบของอัลเลาะห์ครับเวลาเราทำข้อสอบ อยู่ที่โรงเรียนเราก็อยากจะได้คะแนนเยอะๆใช่ไหมครับอยากจะได้คะแนนเต็มร้อยอย่างนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ข้อสอบที่สำคัญที่สุดก็คือข้อสอบของอัลเลาะห์ก็คือการละหมาดปฏิบัติละหมาด เราก็ย่อมอยากได้คะแนนเต็มถูกไหมครับ ตรงนี้แหละครับที่บางที